ภาพรวมของตลาดจากนี้ไปเนี่ยต้อง ปรับความถี่ให้มากขึ้นเลย เพราะว่าไม่ถ้ามองในหุ้นไทยนะ ผมมองว่าตอนนี้คือเสถียรภาพทางการเมืองเนี่ยค่อนข้างแบบต้องติดตามตลอดเวลาเลย แล้วก็มีเรื่องของตัวสงครามตามตะเข็บชายแดน ตอนนี้คือก็ผมมองว่าจากเดิมที่เราวางแผนว่า เดือน 2 เดือนต้องมีการประเมินผล ผมมองว่าเราต้องประเมินผลแทบจะทุกสัปดาห์ด้วยซ้ำ
แต่ว่าตอนนี้ต้องบอกว่าเราจะมีปัจจัยเฉพาะตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งของเดลต้าสำหรับใครที่ลงทุนใน TFEX ถ้าอย่างนั้นเราจะบริหารจัดการความเสี่ยงยังไงให้สอดคล้องกับเรื่องของ cap weight ของเดลต้า
จริงๆก็ต้องบอกว่าตัวเดลต้ามันก็อาจจะมี Impact เนาะ ต่อการลงทุนในตลาดหุ้นหรือว่าตลาดฟิวเจอร์ที่เป็นตัว TFEX นะแล้วก่อนหน้านี้ย้อนกลับไป เวลาเราดูตัว TFEX เราต้องไปแอบเปิดดูตัวเดลต้าใช่ไหมแต่ว่าในมุมมองของผมคือเวลาเราเทรดฟิวเจอร์เราดู SET 50เราไม่ดูเดลต้าตัวเดียว เราก็เลยต้องอาศัยในการดู volume ของ SET 50นั้นการที่เราดู volume ของ SET 50 ก็คือเราต้องการดู demand supply ในหุ้น 50 ตัว ว่ามันมีการเทน้ำหนักไปในทิศทางไหน นั่นแน่นอนคือเดลต้าตัวปตทหรือว่าตัวปูนใหญ่ก็จะเป็นตัวที่มีน้ำหนักต่อการเคลื่อนไหวของตัว SET 50แหละ แต่เอาเป็นว่าภาพรวมทั้งหมดอ่ะก็คือดูปริมาณการซื้อขายของ SET 50
ถ้าเราใช้กลยุทธ์นี้อาจารย์ติคิดว่ามันจะสามารถบริหารจัดการความเสี่ยงกับภาวะตลาดณปัจจุบันได้ไหม
จริงๆ คือการที่เราดู volume ของ SET 50อ่ะก็คือเราไม่ดูแค่ตัว volume อย่างเดียว เราดูเรื่องของตัวสภาพคล่อง ของตัวตลาดฟิวเจอร์ด้วย นะครับการที่เราดูสภาพคล่องของตลาดฟิวเจอร์ด้วยเนี่ยเราก็ต้องดูการเปลี่ยนแปลงของสถานะคงค้างด้วย นั่นหมายความว่าในแต่ละวันตัว OI กับ volume ที่มีการเคลื่อนไหว นะครับมีค่าเฉลี่ยของระดับ ตัวสัญญา มันมากหรือมันน้อยกว่าปกติ ถ้ามันมากแสดงว่าสภาพคล่องอ่ะมันปกติ แต่ถ้ามันน้อยแสดงว่าสภาพคล่องเนี่ยมันหดหายไป เวลาสภาพคล่องมันหดหายไปอ่ะมันเท่ากับว่าผู้เล่นรายใหญ่น้อยลง แน่นอนรายใหญ่น้อยลงก็จะ match กับรายย่อยที่น้อยลง ดังนั้นการที่เราใช้วิธีการเทรดเดิมๆใน time frame เดิมๆในวิธีการเดิมๆมันอาจจะส่งผลเสียหายได้ ดังนั้นถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่มีตัว OI หรือ volume กลับเข้ามาในสถานการณ์ปกติ นั้นการลงทุนของเราอ่ะก็จะมีความเสี่ยงที่น้อยลง นั้นการจำกัดความเสี่ยงก็คือการที่เราต้องติดตามระดับความสำคัญของตัวเลขต่างๆ เหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ volume ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ OI มันก็ทำให้ความเสี่ยงของเราเนี่ยมันหดหายไป เราอย่ายึดติดกับวิธีการเทรดเดิมๆ เช่นหมายความว่าถ้าเมื่อก่อนเนี่ย OI มีการเปลี่ยนแปลง average นะ วันหนึ่ง50,000 contract เราสามารถเทรดในระดับ time frame 15 นาที ในจำนวน contract 100 100 contract แต่ตอนนี้เนี่ย OI มันมีการเปลี่ยนแปลงหายไป 50%มีการเปลี่ยนแปลงแค่ 25,000 contract เราไม่ควรใช้วิธีการเดิม เพราะว่าเมื่อไหร่ที่สภาพคล่องตลาดมันหายไปเนี่ยเราต้องย้อนกลับมาดูว่าวิธีการนั้นอ่ะมันอาจจะไม่ได้ผลละ อันนี้ผมมองในมุมของการที่เราเป็นเทรดเดอร์นะ แต่ถ้าเกิดเรามองในมุมของการที่เราเป็นนักลงทุนที่มีคุณภาพ ก็มองในมุมของการว่าตัวเลข ของ หุ้นรายตัวมันมีอะไรบ้างที่เปลี่ยนแปลงไป เราอาจจะรอ 3 เดือนไม่ไหว เราอาจจะรอ quarter ไม่ไหวละดังนั้นก็คือเราต้องติดตามสถานการณ์มันทุกเดือนไหมพวกนี้ผมมองว่าถ้าเราต้องการลดความเสี่ยง ให้เราปรับความถี่ในการติดตามเงื่อนไขต่างๆ เหล่านี้ให้มันถี่ขึ้น
จติสุดท้ายอยากให้ฝากอะไรถึงนักลงทุนนิดนึงว่าเราจะสามารถใช้ TFEX หรือแม้กระทั่ง option มาช่วยบริหารจัดการความเสี่ยงในภาวะที่ตลาดซึมเศร้า ในภาวะที่ตลาดผันผวน หรือในภาวะที่ตลาดที่ลงทุนในหุ้นเราไม่ได้กำไรได้ยังไงบ้าง
จริงๆ คือเสน่ห์ของตัวตลาดฟิวเจอร์ ก็เราสามารถที่จะบริหารการลงทุนได้ทั้งขึ้นและก็ลง นะแต่ว่ามันจะมีหลายๆคนเนี่ยเวลาเราซื้อหุ้นเราซื้อหุ้นด้วยแล้วเรา short TFEX ด้วย มันอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่ามันเป็นการลงทุนที่ขัดแย้งกันนะแต่ถ้าอยากจะแนะนำนักลงทุนก็คือ เวลาเราเทรดฟิวเจอร์หรือเราเทรดหุ้นมันอยู่ที่เราวางแผนแหละ นั่นคือเวลาเราวางแผนถ้าเราเป็นเทรดเดอร์เราต้องวางแผนในลักษณะของการที่แบบเราหาวิธีการเทรดที่ มันจับต้องได้นะเมื่อเราวางแผนดีแล้วเราก็ไปปฏิบัติมัน เวลาเราปฏิบัติมันมันต้องทำตามที่เราวางแผนนะ มันถึงจะบอกได้ว่าเราทำได้ดีหรือไม่ได้ดี พอเราทำได้ดีหรือเราไม่ได้ดีเราก็มันจะเกิดขึ้นการบันทึกก็จะเกิดขึ้นตรงนี้แหละ แล้วเราก็จะเอาสิ่งที่เราทำได้ดีกับไม่ได้ดีเนี่ยมาวิเคราะห์ต่อ แล้วก็วนกลับไปปรับแผนใหม่ เมื่อไหร่มันที่เรามี loop ของการทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ เราจะเข้าใกล้เทรดเดอร์ที่เป็นเทรดเดอร์คุณภาพ แล้วเราก็จะเป็น full time trader อย่างแท้จริง
พี่ป้อมมองตลาดหุ้นไทยจากนี้ไปยังไงคะ
เหนื่อยเหนื่อย จริง ๆ มันเหนื่อยมานานแล้วนะ แต่ต้องบอกว่ามันเหนื่อยยิ่งขึ้นอ่ะ มันเหนื่อยยิ่งขึ้นเราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เม็ดเงินมันจะไหลกลับเข้ามาเนาะหุ้นขึ้นขึ้นเพราะ demand หุ้นลงลงเพราะ supply ตอนเนี้ย demand มันไม่มีทุกคนเนี่ย อาจจะมี supply เพราะว่าเงินไม่พอใช้หุ้นที่ถือไว้อาจจะต้องออกมาขาย ดังนั้นมันจะหยุดลงจนกว่าหยุดลงเมื่อไหร่หยุดลงเมื่อมันมีคนกล้ากลับเข้ามาซื้อและคนหยุดขาย ดังนั้นตลาดช่วงนี้คือมันน่าจะยังซึมซึมลงเรื่อยๆครับ ไม่ได้ลงพรวดพราด เพราะว่ามันไม่ได้มีเรื่องอะไรที่แบบร้ายรุนแรงแล้ว มันลงมาเยอะแล้ว แต่มันจะเป็นลักษณะซึมลงเรื่อยๆ จนกว่าจะมีปัจจัยบวกกลับเข้ามา
ทุกคนรู้สึกแบบนั้น แต่ว่าเราจะใช้ TFEX หรือ Option ช่วยในเรื่องของการบริหารจัดการพอร์ตได้ยังไงบ้าง
อันนี้คำถามดีคืออย่างนี้ครับบางคนเล่นเป็นแต่หุ้นเนาะเล่นเป็นแต่หุ้นหุ้นน่ะมันต้องซื้อแล้วก็ต้องขึ้นอย่างเดียวแต่ในตลาดนะครับเราสามารถที่จะเลือก Product ที่เอามาทำกำไรได้ขึ้นก็กำไรลงก็กำไรดังนั้นตอนนี้มันหาหุ้นขึ้นยากนะครับเราก็จะมี Product TFEX ที่เล่นได้ทั้งฝั่งขึ้นฝั่งลงนะครับไม่ว่าจะเป็น SET 50 Index Futures นะครับ SET Stock Single Stock Futures นะครับหรือแม้กระทั่งพวกทองคำ US Dollar อย่างนี้ครับเราสามารถจะเก็งกำไรทั้งได้ทั้งขาขึ้นและขาลงแต่มันต้องใช้ความรู้ใช้วินัยแล้วก็มันเป็นเรื่องของพวกสินค้าที่มีตัวคูณเนาะ เวลากำไรก็กำไรแบบมีตัวคูณขณะเดียวกันเวลาขาดทุนก็ขาดทุนแบบมีตัวคูณดังนั้นเนี่ยครับศึกษา Product ให้ดีก่อนก่อนที่จะไปลุยไม่ใช่ว่าถือเงินแล้วก็ความรู้ไม่เน้นเข้าไปแทงขึ้นแทงลงอย่างเดียวอันนี้ผิดนะฮะเป็นการพนันเลยนะ
ค่ะ หลายคนมีหุ้นแต่ไม่อยากขายพี่ป๊อปเราจะใช้ Single Stock Future ช่วยบริหารจัดการความเสี่ยงได้ยังไงบ้าง
มีหุ้นไม่อยากขายต้องดูก่อนหุ้นที่คุณมีหุ้นดีหรือหุ้นไม่ดีถ้าหุ้นที่มีแบบไม่ตั้งใจจะมีเช่นเข้าไปเก็งกำไรในหุ้นเล็กๆแล้วติดดอยอันเนี้ยต้องหนีบอกเลยต้องหนีไม่งั้นมันจะซึมลงเรื่อยๆจนแบบสุดท้ายเราจะลืมว่ามีมันแต่ถ้าคุณมีหุ้นดีหุ้นปันผลดีหุ้นธุรกิจดีคาดว่าต่อไปอนาคตเติบโตได้ เราสามารถจะซื้อ Single Stock Future ในฝั่ง short เนาะหรือพูดง่ายๆพูดให้เห็นภาพง่ายๆก็คือซื้อประกันทางลงของหุ้นตัวนั้น นะครับสมมุติผมมีหุ้นตัวหนึ่งอยู่นะครับ say ว่าเป็น Advance แล้วกันเรากลัวว่าเขาจะลงเราก็ short future มาแล้วเรามองว่ามันช่วงนี้มันน่าจะลงแน่ๆเรา short future มานะครับแน่นอนว่าเวลาเขาลงจริงๆเนี่ยมูลค่าหุ้นในพอร์ตเราลดลง แต่มันจะถูกชดเชยด้วยการ short future พอถูกชดเชยด้วยการ short future พอมันลงถึงจุดที่เรามองว่ามันน่าจะหยุดลงแล้วสิ่งที่เราทำได้นะครับเมื่อเราเทียบดูแล้วเนี่ย พอร์ตหุ้นที่ลดไปกับ future ที่เรากำไรมามันก็จะออฟเซ็ตกันกลายเป็นเท่าเทียมกันนะครับแต่ที่เด็ดกว่านั้นคืออะไรฮะเราเอาเงินที่กำไร future เนี่ยซื้อหุ้นตัวเดิม กลับเข้ามาใส่พอร์ต ดังนั้นตอนลงเรามี future ประกบ แต่ตอนขึ้นเราปิด future แล้วเราเอากำไร future มาซื้อหุ้นนะครับกลับขึ้นไปได้จำนวนหุ้นที่มากกว่าอันนี้เรียกว่าได้ทั้งขึ้นทั้งล่องแต่อย่างที่บอกครับศึกษา Product ให้เข้าใจก่อน
ค่ะ ถ้าเทียบกับตลาดณปัจจุบัน พี่ป๊อปคิดว่าเหมาะไหมสำหรับการใช้ TFEX หรือไม่ก็ option ในการลงทุน
อันนี้เหมาะนะฮะเหมาะจริงๆมันเหมาะมาตั้งนานแล้วล่ะเพียงแต่ว่าเราอาจจะยังไม่ได้สนใจที่จะศึกษามัน นะครับดังนั้นเนี่ยอย่างที่ผมพูดซ้ำๆย้ำๆว่าจริงๆคุณต้องเทรด Product ที่คุณเข้าใจอ่ะคุณต้องเข้าใจเขาก่อนว่าธรรมชาติเขาเป็นยังไงความเสี่ยงคืออะไรแล้วเลือก Product มาใช้ให้ถูกสถานการณ์ถูกเวลาถูกสภาพเศรษฐกิจ
คุยกันตามตำราก่อนต้องบอกว่า TFEX Option เดิมเนี่ยเขาบอกว่าเอาไว้ hedging นะเอาไว้ประกันความเสี่ยง แต่ถ้าใส่หมวกนักเก็งกำไรมาคุยกันเนี่ยผมมองว่ากลับกันช่วงนี้สินค้าฟิวเจอร์ครับเป็นสินค้าที่ใช้คำว่าเทรดค่อนข้างสนุกคำว่าเทรดค่อนข้างสนุกหมายถึงว่าเราไม่ได้เน้นเก็งกำไรหนักๆแต่ความสนุกตรงนี้คือตลาดมันมีแรงเหวี่ยงมากพอมีกรอบให้เราเล่นแต่ต้องสนุกบน Money Management ที่เราสามารถคุมความเสี่ยงได้ครอบคลุมนะครับเพราะว่าเราจะเห็นการวิ่งของ SET หรือการวิ่งของสินค้าอื่นๆเช่นโดยเฉพาะอย่างทองคำเนี่ยเราจะเห็นชัดมากเลยว่ากรอบในการเล่นรายวันรายสัปดาห์ในช่วงนี้ครับ มันวิ่งเยอะกว่าปีที่แล้วเนี่ยประมาณ 2-3 เท่าความหมายคือถ้าถูกได้เยอะเลย ความหมายคือถ้าผิดคือโดนแล้วไม่ได้ stop loss หรือไม่ได้มีการ money management ผมว่าโดนหนักแต่ยังเป็นสินค้าที่เทรดได้อยู่นะครับเมื่อเทียบกับหุ้นเพราะฉะนั้นผมมองว่าอาจจะเป็นช่วงฝึกปรือฝีมือในการที่นำเงินบางส่วนมาซึ่งไม่ต้องเยอะมากนะครับเพราะว่ายังไงสินค้านี้มันมีอยู่กับเราตลอดอยู่แล้วไม่ว่าเราจะเทรดที่ไทยหรือต่างประเทศก็ตามเพราะช่วงนี้ผมว่า TFEX เป็นสินค้าที่ยังช่วยสร้างกระแสเงินสดให้เราได้จากการเก็งกำไรดีกว่า
ค่ะ แต่ก็ต้องยอมรับว่าตั้งแต่มีคุณทรัมป์ ปัจจัยที่มันเข้ามากระทบมันแบบมันมีแรงเหวี่ยงแบบชั่วข้ามคืน
เยอะมาก ใช่ครับ
มันสามารถบริหารจัดการความเสี่ยงตรงนี้ได้ไหมคะโค้ช
จริงๆแล้วถ้าสมมุติเป็นคนที่เรารู้สึกว่าเรากลัวหรือกังวลเยอะๆนะครับแนะนำให้ไม่ต้องถือข้ามวันเพราะเราไม่รู้เลยพี่จอยว่าคืนนี้เขาจะคุยเรื่องอะไรข้ามสัปดาห์จะเกิดอะไรขึ้นยังไม่นับเรื่องสงครามนู่นนี่นะครับก็เขาเรียกอะไรปิด position ไปก่อน ช่วงไหนที่ค่อนข้างไม่ชัวร์หรือไม่รู้ว่าไปทางไหนไม่จำเป็นจะต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับมันทุกรอบผมมองว่ารอบไหนที่เอ้ยมันมาเป็นเทรนด์มันมาเห็นภาพชัดๆอ่ะผมจะเข้าไปซื้ออันนี้คือยกตัวอย่างอย่างเช่นหุ้นแล้วกัน หุ้นเนี่ยแทนที่เราจะเห็นหุ้นตัวหนึ่งวิ่งแล้วเราไปซื้อตามผมจะชอบเห็นหุ้นทั้ง sector เข้าไปซื้อแล้วค่อยๆบวกไปเรื่อยๆเพราะความหมายแปลว่ามันมีกระแสเงินมากพอเป็นจำนวนเงินอาจจะเป็นของสถาบันที่เข้ามาซื้อในราย sector แล้วพวกนี้ความเป็นเทรนด์มันจะค่อนข้างเสถียรกว่าแต่ถ้าสมมุติเราเข้าไปเก็งกำไรรายตัวครับแล้วเราไม่ทราบข่าวหรือเราไม่ได้คุมความเสี่ยงดีๆเนี่ยช่วงสภาพคล่องน้อยๆเนี่ยโอกาสโดนมันจะมากกว่าได้พี่จอยเพราะบางทีเราจะสังเกตเห็นช่วงนี้ขึ้นไปบางทีนิดนิดเดียวอ่ะ5ช่องลงแล้ว10ช่องลงแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับก็ต้องมีการจัดการดีๆแต่เราจะสังเกตเห็นว่าผมว่าตลาดแบบนี้ก็ ต่างกับปีที่แล้วต่างกับ2ปีที่แล้วแสดงว่าจริงๆแล้วตลาดอ่ะมีอะไรให้เราเรียนรู้ตลอดแล้วถ้าเราอยู่ครบในไซเคิลเขาอะครับเดี๋ยวพอเราเจอแบบไหนมาผมว่าเราจะปรับตัวได้
ค่ะ เพราะอย่างที่โค้ชเป็กเล่าคือ เราก็เลยจะได้ยินแต่ว่าพอร์ตระเบิด แต่ไม่เคยได้ยังไม่น้อยมากที่จะได้ยินว่ามีคนที่ประสบความสำเร็จจากการลงทุนใน TFEX งั้นอยากให้โค้ช แนะนำสักนิดนึงละกันสำหรับนักลงทุนที่คิดว่าอยากจะใช้ TFEX หรือว่า option ในเรื่องของการไม่ว่าจะเป็นบริหารความเสี่ยงเก็งกำไรหรือแม้กระทั่งลงทุนก็ตาม
โอเค ต้องมองอย่างนี้ก็ได้ครับ มองในจุดที่ผมพลาดแล้วกัน จุดที่ผมพลาดก็น่าจะเป็นจุดที่คล้ายๆกันคือเวลาที่เราเล่นตัว futures เนี่ยเนื่องจากตัว leverage มันสูง เวลาได้มันได้เยอะ ซึ่งพอเราถูกทางแล้วเนี่ยเราก็อยากจะเพิ่ม position size เข้าไป เพื่อให้เวลาเราถูกทางเนี่ยแล้วมันเป็นเทรนด์เนี่ยเราจะได้กินคำใหญ่ๆเลย ส่วนที่ผมพลาดคืออย่างนี้ครับ เวลาผมเบิ้ลไม้ไปแล้ว แล้วมันไม่เป็นตามทางที่เราคิด เวลาผิดเราจะผิดในฐานที่ใหญ่ขึ้น พอผิดฐานใหญ่ขึ้นตรงนี้มันจะเป็นความเสียหายที่ใหญ่ขึ้นจากเดิม เราใส่ position เพิ่มเพราะเราต้องการที่จะถูกทางในฐานเงินที่ใหญ่ขึ้นกลับกลายเป็นว่าพอผิดทางแล้วเราไม่ยอมทำตามวินัย กลายเป็นเสียหายใหญ่ขึ้น อันนี้คือเรื่องนึงที่ผมพลาด อันที่สองที่ผมพลาดคือผมเป็นพวก FOMO มาก่อน คือชอบเล่น breakout ถ้ามันพุ่งปุ๊บต้องมีผม มันพุ่งต้องมีเรา มันพุ่งต้องมีเรา ความหมายคือที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าพอมันพุ่งปุ๊บ มันกลับมาที่เดิม แล้วผมก็รักษาวินัยดีมากนะ คือลอง stop loss มันพุ่งขึ้นไปใหม่ stop loss พุ่งขึ้นไปใหม่ stop loss เราก็สงสัยตัวเองว่าเฮ้ยเรามีวินัยมากเลยนะ แต่พอร์ตเราทำไมมันเสียหายต่อเนื่อง ความหมายคืออย่างนี้ครับ แสดงว่าเราอาจจะใส่ position เยอะไป จนไม่สามารถเผื่อความผันผวนได้มากพอ เช่น ถ้าวันหนึ่ง TFEX วิ่งประมาณ 10 จุด แต่ stop loss เราแค่ 3 จุด ด้วยตัวเลขตรงนี้พี่จอยจะเห็นได้ชัดว่าเทรดยังไงโอกาสโดนมันสูงมาก แต่ถ้าวันหนึ่งมันวิ่งกัน 10 จุด แล้วเราเผื่อเงินนะครับ ได้ประมาณสัก 15-20 จุด โอกาสที่จะ stop loss เนี่ยมันจะน้อยตามลงมา แปลว่าเราต้องอยู่ที่ money management หรือการปรับ position size ที่มันอยู่ขึ้นกับความผันผวนนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องอันนี้ซึ่งผมว่าฟังแล้วมันจะดูง่าย แต่ว่าในชีวิตจริงพอมันมีตัวเลขเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวเนี่ยมันจะเล่นกับใจเราเยอะ ผมว่าตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นการบ้านของแต่ละท่านละว่าเราจะ take action